กับบอนมาเสียง ป่ามันสูงขนาด จนท่วมหัวยกมือบ่เห็น สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อสบายดีสวัสดีเนาะผู้ที่เขามาเบิ่งแล้วก็มาชมคลิปนี้เนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องน้องพลอยสาวลาวเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศเนาะอยู่ไร่ อยู่สวนมันเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะ ฮอดสวนมันหั่นล่ะมาเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวไร่เนาะ ป่ามัน สูงขนาดเนาะ บ่เห็นเนาะมันสูงโพด ไปเบิ่งข้างนั้นอีก สุดสายตาเลยบ้าน สาวพลอยเขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่สวนมัน เบิ่งนี้ก็ได้ บรรยากาศแถวนี้ดีขนาดเนาะ มันบ่เห็นเนาะพี่น้องเพราะมันสูงพู้นเนาะ เพราะว่ามันมันสูงนะ ถ้าฝนตกมาผ่านี่จะเปียกเบิดเลยเนาะ มาเบิ่งข้างนี้เนาะมันต่ำมันก็มีบ่อนงามบ่อนบ่งาม มีป่ามัน งูสิกัดยังบ่เห็นเนาะพู้ พี่น้อง ทางนี้ก็พีเนาะ อู้จนสุดพู้ เขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่ สวนมัน แถวนี้มันบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง มีบ่อนงามบ่อนบ่งามมันก็เป็นนำดินแหน่เนาะ หญ้าก็บ่ทันได้มาดกเนาะพี่ ยังสิมาดกหญ้าอีกเนาะ ช่วงมันแดดเนาะ บางอัน บางแดงแดงมันตายเนาะ กับสามไม้เนาะ โกกน้อยๆมัน บรรยากาศดีขนาดเนาะ ลมก็พัดบ่อยบ่อย ถ้าเห็นมุมสูงแฮ่งสิงามเนาะพี่น้อง สุดเลยเนาะ มันจะเป็นป่าเขียวแบบงามๆโลด ถ้าแบบได้มุมสูงนะ เขาเจ้าบ่ได้ปลูกเนาะ เป็นตาเสียดาย มีแต่หญ้า ตัวนี้หญ้าเนาะ เขาเจ้าบ่มีลำมันปลูก เขาเจ้าเลยปะ ปะมันเป็นอันนี้เนาะ เพิ่นก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มีตั้งแต่สวนมันแถวน่ะ ถ้ามันบ่มีกกไม้ใหญ่บัง แม่เนาะ บางนี่ก็มีเนาะ สวนมันก็จะ ตัวนี้เป็นไร่สาวพลอยเนาะพี่น้อง งามอยู่บ่พี่น้องมัน <laughs> ยามนี้เขาเจ้าก็ขึ้นมาเสียหญ้าไร่เนาะ คือจั่งเห็นคนในบางนั้น พู้นเนาะ ขึ้นดักหัวเนาะ ขึ้นดักหัวถ่ายตัวนี้ ได้มุมสูงแต่บ่สูงปานใดเนาะ งามอีหลีเนาะพี่น้อง พู้น สุดสายตาเลยสวนมัน เขาเจ้าเฮ็ดสวนมันหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ เขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่สวนมันเนาะ มาเบิ่งข้างนี้เนาะ ดอกสักเนาะพี่น้องตัวนี้ งามอีดีเนาะถ่ายแบบนี้เนาะ ลมกะฟัดซี่ค่อยๆมาอีกเด้อ งามอีดีพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งของปลูกเนาะ เครื่องที่ปลูกอยู่ไร่มีหยังแหน่ แต่มันก็ บ่ค่อยสิอันนี้ดอกเนาะ สิเครื่องที่เราปลูกกินนะ แบบว่าหมากข้าวโพดหรือว่าหมากแตงหมากโมแบบนี้ ว่ามันมันสูงแล้ว มันบ่แพ้มันเนาะ จักสิมีจักบ่มีเอาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ย่างมาเบิ่งเนาะพี่น้อง มันอ้อยเนาะตัวนี้ ตัวนี้คือมันอ้อย เข้าป่ามันสูงจัง โอ้ มึงมันข้าวโพดก็บ่หลายเนาะ แม่ คันงูพบกะ กับบอน <laughs> ป่ามันสูงขนาด จนความหัวยุกมือบ่เห็น โอ้ มันบ่แพ้มันเครื่องที่เรา มันเกลือบักโม่ เพราะมันบ่แพ้หญ้าเนาะ มีมีแต่เครือมันเนาะ ต้องส่องแบบนี้เนาะจึงสิเห็น ส่องไปนำขี้ดินเนาะ ปีนี้มันงามผลดีเนาะพี่น้อง แต่ละปีแทบสิบ่มีมันเลย บูปลามันไป มันสูงที่ดึก มีหมากโม่หน่อยหนึ่ง เป็นหมากโม่น้อยนะพี่น้อง เพราะว่าปกติมันก็สิหน่วยใหญ่หั้นแหละเนาะ แต่อันนี้เนาะแบบว่ามันมันขึ้นเกินเบิ่งติพี่น้องคือเหงามันเนาะ มันขึ้นสูงคือคือเอาง่ายก็คือมันงามแบบว่าอู้ทั้งพื้นมันก็งามเนาะพี่น้องมันก็โพดอยู่เนาะพอดีเพียงกันกับยอดมันเลยข้าวโพดกันมันข้าวโพดก็บ่หลายเนาะพี่น้องมันจนอุ้ยเปื้อนเบิดเสื้อค่ะจักสิแก่หรือบ่เนาะเบิ่งทรงคือสิบ่แก่อือโอ้ยมีแต่เครือเนาะพี่น้องแล้วแต่ยังยังก่อนแม่เพิ่นเอิ้น <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยบ่อนมันตำหญ้ามันก็มีนะมีแต่มีแต่เครือหมู่เครือก็มีแต่เครือแม่เอิ้นนำอยู่ <laughs> น้องเอ้ยยังบ่ค้างอีกนะขุดขี้ดินเมื่อให้สิขุดขี้ดินไปให้แม่เฒ่าลบมาขุดขี้ดินไปให้แม่เฒ่าต่ออยู่ไสอีกแล้วเนาะป่าขี้ดินหาอีกบทหนึ่งโอ้ ต้นขี้มิ้น อยู่ไสเด้บัดนี้ เดี๋ยวนี้มันต่ำเนาะ หญ้าก็เกิด กกขี้มิ้น เอ๊ะบ่มีหัว คือว่าสั่นดิ เนาะพี่น้องโอ้เตมันดำมันน้ำ สิพาพี่น้องเมือเนาะบัด ใส่มักกะโพ มัก <laughs> มักโม่ พายไปเบิ่งกินได้ไหม
เอาไปไปไปเพียงไป
บ่เอา
นี่หน่อยก็เอาใช้ตัวอะไรยังเนี่ยมาตัวมหาน
ไปบ่ตอนนี้แหละ
โอ้
<laughs> พาพา
โห
อะไร พาน้อยๆฮะ ตอนนั้นคือจังว่าหมู่หลายบ่หลาย เครือได้ตั้งแต่เครือ ดูค่ะ สิสุกอยู่บ่น้อยๆหนึ่ง อืม
เอาไป
อืม ไปกาดต่อใน เราสิเมื่อยเนาะ เราก็สิได้ลง ลงเมื่อหน้าเนาะ เพราะว่ามาเสียหญ้า มาเสียหญ้าให้เด้อ ก็ลงเมื่อกินข้าวอยู่นา ให้ต่อให้เนาะนี่ก็ให้ ต้นไม้สักเลย ป่าไม้สักเนาะ จะปลูกเป็นแถว ป่าไม้แถวนี้เนาะ อุดม วิวก็งามเนาะ กองตีงมาจากตีนย่างเด้ออีก เราก็สิได้ลงเมื่อหน้าเนาะ มันทางลง ต้นไม้สัก งามดีเนาะพี่น้องสวนไม้สักกันเนาะ ป่าไม้แถว เขตนี้เนาะ เขาจะปลูกเป็นแถวเนาะ มันก็ปลูกเป็นแถวเนาะป่านี่ เขาเจ้าก็ปลูกเป็นแถวไปเลย เราก็ลงเลยเนาะพี่น้องวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงไปเนาะพี่น้อง ขอบใจทุกๆคนเด้อที่รับชมและก็เบิ่งคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปต่อไปเนาะ พบกันในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย